شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการดำรัสอันจำรัสนะครับวันนี้เรามาคุยกับพี่น้องในเรื่องของส่วนของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับซึ่งเราได้กล่าวค้างกับพี่น้องไว้นะครับในวันนี้เราจะมาดูความหมายของการกล่าวอิสติอาดะห์นะครับหรือว่าที่เรามักจะอ่านกันก่อนอ่านอัลกุรอานนะครับอ่านว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีฮุกกลมจะมีเรื่องของคำอธิบายอัลกุรอานเนี่ยนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลากหลายนะครับแล้วก็มีกว้างขวางพอสมควรในวันนี้นะฮะเราจะมาดูประเด็นสำคัญเกี่ยวกับสิ่งที่เรานะจะต้องอ่านกันเป็นประจำเนี่ยนะครับหรือว่าทุกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มอ่านอัลกุรอานนะครับและนอกจากอ่านอัลกุรอานเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็มักจะอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอยู่เป็นประจำด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เรามาดูก่อนนะฮะท่าน อิหม่ามนะครับอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยนะฮะท่านได้กล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมนะครับมาดูคำว่าอะอูซุเนี่ยนะฮะที่แปลว่าฉันขอความคุ้มครองนะฮะจากชัยฏอนมารร้ายนะที่เรามักจะได้ยินกันเนี่ยนะครับก็จะแปลแบบเนี้ยนะครับก็คือขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะให้รอดพ้นจากชัยฏอนมารร้ายที่ว่าถูกขับไล่เนี่ยนะครับ ก็ในท่านในส่วนตรงนี้นะท่านอิบนุกอยยิมได้กล่าวไว้ว่านะครับคำว่าอาดะเนี่ยนะครับหรือว่าอาอูซุเนี่ย คำที่เรากล่าวแปลว่าฉันขอความคุ้มครองเนี่ยนะครับ ท่านอิบนุกอยยิมบอกว่ามาจากคำว่าความหมายมันเนี่ยนะฮะยะดุลลุอะลาอัตตะฮัรรุสวัตตะฮัสซุนวันนะญะห์นะครับก็คือเป็นการบ่งถึงว่าการระวังนะครับการป้องกันตัว หรือว่าการรอดพ้นนะครับก็คือเป็นคำว่าอาซานี่ก็คือเป็นการขอ นะครับให้ได้รับการคุ้มครองหรือว่าปกป้องหรือว่าป้องกันดูแลนะครับและก็ให้รอดพ้นจากชัยฏอนหรือว่าจากมารร้ายที่ว่าจะเข้ามาทำกระซิบกระซาบเราหรือว่ามายุแยงหรือว่าให้เราทำความชั่วต่างๆเนี่ยนะครับ ท่านได้กล่าวต่อนะฮะฮะกีกะตุมะนะฮะความหมายที่แท้จริงของการกล่าวอะอูซุบิลละห์เนี่ยนะครับคำว่าอะอูซุเนี่ยท่านบอกว่าก็คืออัลฮุรุบมินชัยอินตะคอฟุฮุอิลามายะซิมุกะมิน ความหมายของมันก็คือว่าการที่ท่านเนี่ยนะฮะได้หนี จากสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่ท่านมีความรู้สึกว่ามันน่ากลัว นะครับหรือว่าไม่ปลอดภัยเนี่ยหนีมันออกมานะครับไปสู่สิ่งที่สามารถหรือว่าผู้ที่สามารถที่จะปกป้องท่านได้นะครับอันนี้ก็เป็นความหมายของอาอูดูเนี่ยนะครับหรือว่าการขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับด้วยเหตุนี้นะฮะ คำว่าอิสติอาซะห์เนี่ยจึงมีการกล่าวนะครับในความหมายโดยกว้างๆนะฮะท่านอิบนุกะซีรก็ได้กล่าวไว้ในหนังสือของท่านเนี่ยนะครับบอกว่าคำว่าอิสติอาซะห์หรือว่าการอ่านอาอูซูการขอความคุ้มครองเนี่ยนะครับความหมายก็คือว่าอิสติจาเราะห์นะครับก็คือเป็นการขอไปพึ่ง นะฮะถ้าอย่างภาษาบ้านเราเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการว่าไปขอความคุ้มครองเหมือนกันนะครับคืออาหรับเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมปฏิบัติของเขาอย่างหนึ่งเวลาที่เดินทางไปในเมืองที่ว่าอันตรายเนี่ยนะครับหรือว่าเข้าไปในเมืองที่น่าจะมีศัตรูไม่รู้จักใครเนี่ยเขาก็จะไปหาหัวหน้าเผ่า นะครับเหมือนที่ผมเคยเรียนพี่น้องเลยว่าเขาจะมีธรรมเนียมปฏิบัติก็คือค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนี่ยนะอันตรายเวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยตำรวจอะไรก็ไม่มีนะครับทหารเองเนี่ยก็ในสมัยก่อนมันก็ไม่สามารถที่จะปกป้องเขาเรียกว่า สมัยแห่งความญาฮิลียะห์นะครับความงมงายเนี่ยไม่สามารถปกป้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะต้อง ไปเขาใช้กฎหมู่เนี่ยนะกฎหมู่ในการที่จะดูแลถ้าใครมีพวกเยอะ นะครับมีอำนาจมีกองมีตระกูลในมีคนเยอะเนี่ยนะครับก็จะมีอำนาจมากเวลามีปัญหาเขาก็จะปกป้องกันเป็นเผ่าๆเนี่ยเผ่าฉันยังไงก็จะผิดก็ถูกนะครับเราจะคุ้มครองจะปกป้องด้วยเหตุนี้นะฮะเวลาคนเดินทางไปเนี่ย เขาเข้าไปที่หมู่บ้านไหนนะครับหรือว่าไปที่ว่ากลุ่มชนไหนเนี่ยนะครับเขาก็จะไปหาหัวหน้าเผ่าเลยนะครับแล้วก็ไปก็บอกไปหาแล้วก็บอกว่าฉันขอให้ท่านช่วยดูแล นะครับขอช่วยดูแลฉันด้วยช่วยปกป้องฉันด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือการที่ว่าไปขอพึ่งนะครับหรือว่าไปขอลี้ภัยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายตรงนี้นะฮะท่านอิบนุกะซีรบอกว่าอัสตะจีรุบิลลาฮิ ดูนะฆอยริฮิมินซาอิริคัลกิฮิมินัชชัยฏอนอัยยุดุรนีฟีดีนีเอายะสุดดะนีอันฮักกินยุนซิมุนีหรือร็อบบีนะครับท่านบอกว่าความหมายของอิสติอาซะห์เนี่ยก็คือว่าการที่ว่าเราขอ ไปพึ่งนะครับขอไปอิงหรือว่าขอไปหลบภัยเนี่ยนะครับขอไปให้พระองค์ทรงคุ้มครองขอความคุ้มครองเนี่ยนะครับจากอัลลอฮฺตะอาลา นอกจากสิ่งอื่นก็คือสิ่งอื่นไม่เอา ขอจากอัลลอฮฺตะอาลาแค่นั้นนะครับ โดยที่ว่าจะไม่ขอต่อมัคลุกใดๆทั้งสิ้นเลยขอจากอัลลอฮ์องเดียวเนี่ยนะครับคุ้มครองให้พ้นจากอะไรนะครับมินัชชัยฏอน จากชัยฏอนให้พ้นจากอะไรละฮะจากชัยฏอนให้พ้นจากนะครับท่านอิบนุกะซีรบอกว่าอัยดุรนี ฟีดีนี่ในการที่ว่าชัยฏอนนั้นจะมาทำอันตรายฉันในเรื่องของศาสนา เพราะโดยหน้าที่หลักของชัยฏอนนั่นก็คือเขาจะมีหน้าที่ในการที่จะทำลายเรื่องของศาสนาเนี่ยนะครับเป็นหลักๆเอายะสุดดะนีอันฮักกินหรือว่า นอกจากที่จะมาทำฉันให้เสียหายในเรื่องศาสนาเนี่ยนะครับหรือว่าอาจจะมา ทำให้ฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะไปทำความดีได้ ก็คือมาปกป้องมาขัดขวางเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าชัยฏอนเนี่ยนิสัยโดยธรรมชาตินะครับเป็นแบบนั้นจริงๆปกป้องทำลายล้างอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับอันฮักินยุซิมุนีร็อบบี สัจธรรมที่ว่า ฉันมีความจำเป็นเนี่ยนะครับหรือว่าสัจธรรมที่จำเป็นที่จะต้องทำให้ฉันเนี่ยจะต้องทำต่ออัลเลาะห์ตะอาลาวาญิบที่ต้องทำนะฮะชัยฏอนก็จะมาทำการเขาเรียกว่ากวาดล้างหรือว่ามาขัดขวางมาป้องกันให้เรานั้นไม่สามารถที่จะกระทำได้นะครับนอกจากนี้นะฮะก็มีรายงานจากท่านอิบนุกอยยิมอีกเช่นเดียวกันนะครับท่านบอกว่าความหมายของคำว่าอูซุบิลละห์นะครับก็คืออัสตะอีซุบิลลาฮินะครับก็ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ ห้าม และก็คุ้มครองโดยที่ว่าฉันน่ะนะครับอัมตะเนียบิฮีก็คือฉันน่ะจะไปขอให้อัลลอฮ์ห้ามฉันนะครับจากชัยฏอนและก็ปกป้องฉันและก็ฉันขอไปอิงอย่างอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นการขอความคุ้มครองนะฮะซึ่งความหมายที่แท้จริงก็คือว่าเราเนี่ยเวลาขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลาก็คือการที่ว่าเรานั้นน่ะจะเข้าไปเขาเรียกว่าเข้าไปขอพิงนะครับเข้าขออยู่ภายใต้การดูแลอยู่ภายใต้อานัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะฉะนั้นการที่จะกล่าวตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมีเตาฮีดมีการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้พ้นจากชัยฏอนมัคลุกประเภทที่ว่าใครก็ไม่สามารถที่ปกป้องเราได้ใครก็ไม่สามารถที่จะคุ้มครองให้เราพ้นจากชัยฏอนได้นะครับพี่น้องต่อให้จะมีอำนาจแค่ไหนนะครับจะเป็นเจ้าคนนายคนนะครับจะมีลูกน้องบริวารเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยนะฮะพี่น้องก็ไม่สามารถที่จะปกป้องจากชัยฏอนได้หรือว่าพี่น้องจะมีระเบิดนะฮะจะมีปืนอาวุธหนักจะมีรถจะมีเครื่องบินจะมีรถถังเนี่ยนะฮะก็ไม่สามารถที่จะปกป้องจากชัยฏอนได้นะครับเพราะว่าอาวุธต่างๆเหล่านี้ไม่สามารถที่จะทำอะไรชัยฏอนได้เลยไม่ระคายผิวเลยนะครับเพราะไม่โดนมันเขาอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในอีกช่วงหนึ่งนะครับของมิติเวลาหรือว่าของมิติธรรมดาเนี่ยนะของอีกช่วงมิติหนึ่งทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรได้พวกนี้ก็จะมาแทรกก็จะมาอยู่ในกระแสเลือดเราได้นะครับแล้วก็บอกให้ทำความชั่วหรือจะมาหลอกล่อให้ทำในสิ่งที่ว่าเป็นต้องห้ามนะครับสิ่งที่ต้องห้ามหรือว่าขัดขวางไม่ให้เราทำความดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของความหมายคำว่าอูซูก็คือขอความคุ้มครองก็คือฉันขอไปพิงนะครับไปอิงไปพึ่งพาไปหลบนะครับไปให้อัลลอฮ์นั้นขอพระองค์ทรงให้ความคุ้มครองขอความคุ้มครองนะครับอันนี้ก็เป็นความหมายของการกล่าวว่าอูซุบิลละห์นะครับคราวนี้คำว่าชัยฏอนเนี่ยนะฮะ ความหมายของชัยฏอนเนี่ยพี่น้องก็คงจะรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าชัยฏอนก็คือมัคลุกนะครับประเภทที่ว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างมาจากไฟเนี่ยนะฮะแล้วก็มีหน้าที่หรือว่าชอบจะเรียกว่าหน้าที่เลยก็ได้นะครับคือชอบมากเลยหน้าที่ของเขาตรงนี้ก็คือในการที่จะล่อลวงให้พ้นจากความดีทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ให้ทำความดีคราวนี้คำว่าชัยฏอนนะครับท่านอิบนุกะซีรได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าคำว่าชัยฏอนเนี่ยความหมายเนี่ยจะเป็นมุชตักหรือว่าเป็นคำที่แยกมาจากคำว่าชะตอนะนะครับอิดาบะอูดะก็คือมาจากคำว่าชะตอนะนะครับที่แปลว่าไกลไกลยังไงนะครับฟะฮุวะบะอีดุนบิตับอีฮิอันติบะอินบะชัรวะบะอีดุนบิฟิสกิฮิอันกุลค็อยร ท่านอิบนุกะซีรบอกว่าความหมายของชัยฏอนก็คือผู้ที่อยู่ห่างไกล ห่างไกลอะไรนะครับก็คือห่างไกล จากธรรมชาติ ของมนุษย์นะครับก็คือถ้ามองในแง่ของความห่างไกลตรงนี้ก็คือว่ายินชัยฏอนนะฮะถูกสร้างมาจากไฟส่วนมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาจากดินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติเนี่ยชัยฏอนน่ะถูกสร้างมาจากไฟมนุษย์ถูกสร้างมาจากดินก็ถือว่ามีความห่างกันโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับโดยการถูกสร้างขึ้นมาที่มีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็ลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันอย่างลิบลับนะครับโดยที่ว่าชัยฏอนเนี่ยจะเป็นพวกที่ว่า มีความร้อนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นคนที่โกรธง่ายใจร้อนนะครับบุ่มบ่ามอันนี้ก็เป็นลักษณะของชัยฏอนหรือนะครับอิบนุกะซีรบอกว่าเช่นเดียวกันวะบะอีดุนบิฟิสกิฮิอันคุลค็อยร แล้วก็ห่างไกลเนื่องจากธรรมชาติที่เลวร้ายของชัยฏอนชัยฏอนนี่คือธรรมชาตินี่คือเลวร้ายนะครับเป็นฟาซิกเป็นคนชั่วเป็นคนเลวหรือว่าเป็นสิ่งถูกสร้างที่เลวโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับก็ความชั่วนะก็คือห่างไกลจากทุกๆความดีอันนี้เป็นลักษณะของชัยฏอนนะครับซึ่งลักษณะของมนุษย์เราเนี่ยก็จะแตกต่างจากชัยฏอนชัยฏอนเนี่ยโดยธรรมชาตินี่เลวบริสุทธิ์นะครับก็คือเป็นเลวจริงๆนะครับเกิดมาก็เลวนะฮะแล้วก็ตายในสภาพที่เลวอันนี้คือชัยฏอนส่วนมลาอิกะห์เนี่ยนะครับโดยธรรมชาติอัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยก็จากนูรนะฮะซึ่งก็เป็นมัคลูกที่มีแต่ความดีทำเฉพาะตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ก็เป็นมลาอิกะห์นะครับส่วนชัยฏอนส่วนมนุษย์เราเนี่ยก็เป็นเขาคล้ายกับว่ามีทั้งสองอย่างเลยนะครับก็มีทั้งส่วนที่เป็นดีนะครับมีคุณธรรมและก็มีส่วนที่เป็นความชั่วเนี่ยนะครับก็คือผสมผสานกันมนุษย์ก็ชั่วแล้วก็ดีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมาๆเนี่ยนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วในมนุษย์หนึ่งคนเนี่ย ก็สามารถจะดีได้มากที่สุดเท่าที่เขาสามารถที่จะดีได้และก็สามารถที่จะชั่วได้มากที่สุดเท่าที่เขาจะชั่วได้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็อยู่ที่การตัดสินของมนุษย์เองนะครับว่าจะตัดสินเอาแบบไหนจะเอายังไงนะครับจะชอบแบบไหนอันนี้ก็แล้วแต่ของแต่ละคนที่จะเลือกเอานะครับนอกจากนี้นะฮะความหมายของคำว่าชัยฏอนเนี่ย อุลามะก็บอกว่าเหมือนกันนะฮะมันอาจจะเป็นมุชตักมาจากคำว่าชาตอเนี่ยนะฮะ บางทีก็หมายความว่าเป็นคำที่มีพื้นฐานมาจากคำว่าชาตอนะครับชาตอแล้วก็เป็นชัยฏอนเนี่ยนะฮะซึ่งคำว่าชาตอเนี่ยก็จะแปลว่าการ ไหม้นะครับหรือว่าการเดือดก็ได้นะครับก็สามารถที่จะแปลได้ตรงนี้เขาบอกว่าลีอันนะฮูมัคลูกุนมินนาเนื่องจากว่าชัยฏอนเนี่ยนะฮะเป็นมัคลูกสิ่งถูกสร้างที่มาจากไฟ ก็จึงทำให้เกิดเขาเรียกว่าโดยตัวของชัยฏอนเนี่ยก็มาจากผู้ที่เดือดพล่านอยู่ตลอดเวลานะครับหรือว่าผู้ที่เผาไหม้อยู่ตลอดเวลานะครับก็เป็นอีกความหมายหนึ่งของชัยฏอนนะครับเพราะนั้นจะอย่างไรก็แล้วแต่ในสองความหมายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะนักภาษาศาสตร์เขาก็จะให้น้ำหนักไปทางคำว่าบะอีดนะครับก็คือผู้ที่ห่างไกลจากความดีทั้งหลาย นะครับห่างไกลจากคุณธรรมความงดงามทั้งหลายนะครับชัยฏอนก็จะไม่เอาเลย จะไม่เอาความดีสิ่งที่ชัยฏอนทำและก็ชอบและก็ปฏิบัติก็คือความชั่วนะครับทุกๆอย่างที่เป็นความชั่วเนี่ยชัยฏอนก็จะชอบและก็ปฏิบัติได้อย่างเขาเรียกว่าสอดคล้องกับความต้องการนะครับภาวะนัฟซูของตัวเองอันนี้ก็เป็นลักษณะของชัยฏอนนะครับนอกจากนี้นะฮะ ความหมายของชัยฏอนนะฮะก็จะมาความหมายของคำคำหนึ่งนะครับที่เราเอาอ่านว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมนะครับคำว่ารอจีมเนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ อุลามะบอกว่าคำว่ารอจีมเนี่ยนะครับเป็นวะซันหรือว่าตาช่างมาจากคำว่าฟาอีลุนบิมานะมัฟอูล ซึ่งจริงๆแล้วคำว่ารอจีมเนี่ยนะฮะความหมายเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยจะแปลว่าผู้กระทำเนี่ยนะครับเช่นพี่น้องอาจจะเคยได้ยินคำว่ารอฮีมใช่ไหมฮะก็คือผู้ที่ทรงเมตตาสมีอุนนะครับผู้ที่ได้ยินเนี่ยนะฮะบอซีรุนผู้ที่ทรงเห็นเนี่ยนะฮะก็จะแปลว่าผู้กระทำทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าคำว่ารอจีมเนี่ย แปลว่าผู้ที่ถูกกระทำนะครับจะความหมายก็คือเป็นมัฟอูลซึ่งความหมายก็คืออัลมัตรูด นะครับก็คือผู้ที่ถูกขับไล่นั่นเองเพราะฉะนั้นคำว่ารอจีมเนี่ยความหมายเนี่ยไม่ได้แปลว่าผู้ไล่ นะครับหรือว่าผู้ขว้างแต่จะแปลว่าผู้ที่ถูกขับไล่ออกมานะฮะขับไล่จากอะไรนะครับอุลามะก็บอกว่าขับไล่จากความเมตตาหรือว่าขับไล่จากความตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ เหตุการณ์พี่น้องคงจะจำกันได้เนี่ยนะครับเป็นการบอกเลยว่าชัยฏอนเนี่ย โดยธรรมชาติของมันเนี่ยนะฮะเราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺตะอาลาให้พ้นจากชัยฏอนที่ว่าโดยธรรมชาติชื่อของมันเนี่ยก็บ่งถึงความชั่วร้ายอยู่แล้วเนี่ยนะครับห่างไกลจากความดี อยู่ใกล้กับทุกๆความชั่วเนี่ยนะครับยังไม่พอยังมีลักษณะหรือว่าซิฟัตลักษณะฉายานามของมันอีกนะครับเพิ่มเติมไปว่าเป็นชัยฏอนที่รอจีม ที่ถูกไล่นะฮะไล่จากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าอัลลอฮ์นะฮะ พระองค์น่ะทรงเมตตา พระองค์นั้นทรงให้ความกรุณากับทุกสิ่งนะครับแม้กระทั่งยินเองเนี่ยนะฮะยินที่เข้ารับอิสลาม แล้วก็ทำการกลับตัวกลับใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮ์ก็รับการเตาบะห์แล้วก็ให้เขาอยู่ในแนวทางที่ดีและก็ถ้าเขาเป็นคนดีเขาก็ได้รับผลตอบแทนนะครับด้วยกับสวรรค์อันบรมสุขอันนี้ก็ยินก็มีสิทธิ์ได้นะครับมนุษย์ที่ดีก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันแต่ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยลักษณะของชัยฏอนเนี่ย เราจะไม่เรียกยินที่ดีนะครับที่เป็นมุสลิมเราจะไม่เรียกว่าชัยฏอนนะฮะเพราะว่าชัยฏอนเนี่ยแน่แม้อยู่นะครับแม้ว่าชัยฏอนกับยินเนี่ยจะเป็นมัคลุกประเภทเดียวกันนะฮะแต่ก็มีความแตกต่างกันยินที่เลวๆที่ปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับเราก็จะเรียกว่าเป็นชัยฏอนละก็คือคนที่คอยยุยงส่งเสริมให้มนุษย์ทำความชั่วนะครับเราก็จะเรียกว่าชัยฏอนแต่ในขณะที่ว่ายินที่ ตอบัตนะครับหรือว่าเข้ารับอิสลามเนี่ยเป็นมุสลิมเราก็จะเรียกว่าเป็นพี่น้องมุสลิมของเราเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นดุอาตรงบทนี้เนี่ยก็จะเป็นการไล่ชัยฏอนที่ว่าเป็นพวกที่ถูกสาปแช่งที่ถูกขับไล่ที่ถูกอัปเปหิจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเวลาที่พี่น้องอ่านเนี่ยนะครับพี่น้องครับ ประโยชน์ของการอ่านตรงนี้นะฮะท่านอิบนุกอยยิมได้กล่าวเอาไว้นะครับในหนังสือของท่านเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอะอูซุบิลละห์เนี่ยไว้สรุปไว้เนี่ยนะครับก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นมินกามาลิตเตาฮีดนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เตาฮีดเนี่ย มีความสมบูรณ์เพราะว่าเวลาการอ่านอะอูซุบิลละห์เนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเรายอมรับ ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าอัลลอฮ์นั่นน่ะเป็นผู้ที่ทรงให้เป็น ให้ตายนะครับให้เราประสบกับสิ่งที่ดีหรือแม้จะเป็นการทดสอบให้เราประสบกับสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงนะครับพี่น้องครับก็มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประทานมาอันนี้อันแรกเลยก็คือว่าเรายอมรับ นะครับในกอฎอกอดัรการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพอเรายอมรับแล้วเนี่ย เตาฮีดที่สมบูรณ์ก็คือการที่ขอความคุ้มครองจากผู้ที่มีอำนาจจริงๆนะครับก็คือเราขอความคุ้มครองจากผู้สร้างของผู้สร้างเรานะครับผู้ที่ทดสอบเราให้เราพบกับสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ไม่ดีเราจึงขอต่อพระองค์เป็นการยอมรับเนี่ยนะฮะอิบนุกอยยิมบอกว่าเป็นการยอมรับผู้ที่ให้เตาฮีดแก่เราและเราก็ขออภัยโทษและก็ขอความคุ้มครองจากผู้ที่มีอำนาจจริงๆเราไม่ได้ไปขอกับมัคลุกนะครับไม่ได้ไปขอกับต้นไม้ไม่ได้ขอกับไก่สามขาเนี่ยนะครับเหมือนกับที่บางทีก็ไปขอกันหรือว่าปลาไหลเผือกเนี่ยนะฮะหรือว่างูลักษณะแปลกๆก็ไปขอนะครับให้ช่วยให้มีความคุ้มครองหรือว่าให้อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้พ้นจากชัยฏอนน่ะท่านอิบนุกอยยิมบอกว่าถือว่าเป็นเตาฮีดอีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือเวลาพี่น้องขอเนี่ยพี่น้องขอพี่น้องก็ต้องคิดเสมอว่าอัลลอฮ์ทรงกำหนดกอฎอกอดัรมา และอัลลอฮ์เป็นผู้ให้เป็นให้ตายชัยฏอนก็อยู่ในการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชัยฏอนก็สามารถที่จะทำอันตรายเราได้เท่าที่ว่าอัลลอฮ์ทรงประสงค์เท่านั้นนะครับนอกจากนั้นชัยฏอนก็ยุแย่เราก็ไม่ได้ จะให้เราทำความชั่วเกินกว่าที่มันมีความสามารถนั้นก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นการขอดุอาตรงนี้นะครับท่านอิบนุกอยยิมจึงบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเหมาะสมและถูกต้องเป็นสิ่งที่ดำรงหรือว่า บ่งถึงเตาฮีดนะครับที่ดีงามของแต่ละบุคคลด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ที่ว่าเราได้รับนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับคราวนี้มันจะมีมัสอะละห์ หรือว่าจะมีคำถามเนี่ยนะครับหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอิสติอาซะห์การขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็มีหลายมัสอะละห์ด้วยกันนะครับอันแรกเลยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า จะ เรานั้นนะฮะเป็นที่อนุมัติไหมในการที่เราจะขอความคุ้มครองจากสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยนะครับอันนี้ท่านอิบนุกอยยิมนะครับท่านอิบนุตัยมียะห์นะครับได้กล่าวไว้บอกว่าการอิสติอาซะห์นะครับลาตะกูนุอิลลาบิลละห์ การขอความคุ้มครองนะครับโดยใช้ว่าอูซุบิลละห์นะครับอูซุเนี่ยขอความคุ้มครองหรือว่าเราต้องการที่จะไปพึ่งไปขอให้พระองค์นั้นทรงดูแลปกป้องรักษาเราตรงนี้นะครับท่านอิบนุตัยมียะห์บอกว่าไม่อนุญาตให้ขอ กับสิ่งใดได้นะครับเว้นแต่ต้องขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นซึ่ง เหมือนกับคำกล่าวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านบอกว่าอูซุบิวัจฮิกะนะครับการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอความคุ้มครองต่อพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าบางบทนะที่ท่านนบีได้ขอว่าอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตามัตนะครับ ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ตะอาลาให้ด้วยกับ พจนาถหรือว่า พระดำรัสของอัลลอฮ์ที่สมบูรณ์นะครับพี่น้องก็จะสังเกตเห็นว่าการขอความคุ้มครองนะฮะก็จะมีหลายสำนวนหรือว่าบางสำนวนนะฮะท่านนบีก็บอกก็กล่าวไว้เหมือนกันนะครับอาอูซุบิริฎอกามินซัคติกนะครับก็คือขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ตะอาลานะครับด้วยกับความขอด้วยกับความพอพระทัยของพระองค์ให้พ้นจากความโกรธกริ้วของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ย ท่านอิบนุตัยมียะห์ก็บอกว่าเป็นการขอความคุ้มครองที่ บรรดาอุลามะห์นะครับได้กล่าวถึงก็คือขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับพระนามของพระองค์ด้วยกับซีฟัตของพระองค์ด้วยกับคุณลักษณะของพระองค์นะถือว่าเป็นการขอได้นะฮะไม่อนุญาตให้ขอด้วยกับมัคลุก หมายความว่าเราจะอ่านอาอูซุบิลละห์เนี่ยนะครับแล้วก็อ่านเปลี่ยนนะครับเป็นอาอูซุด้วยกับสิ่งอื่นเนี่ยอันนี้เป็นชิริกเลยเราไม่สามารถที่จะขอความคุ้มครองจากสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ได้ จึงเป็นประเด็นที่มานะฮะของการขอความคุ้มครองในหะดีษที่นบีบอกว่าขอด้วยกับ พระนามของอัลลอฮ์นะฮะหรือว่าขอด้วยกับซีฟัตของอัลลอฮ์ขอด้วยกับกะลามคำพูดของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยอุลามะจึงบอกว่าการขอความคุ้มครองด้วยกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าขอด้วยกับมัคลุกเนี่ยเป็นชิริกแสดงว่าซีฟัตต่างๆของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่มัคลุกครับ พระนามของอัลลอฮ์เนี่ยนะฮะเป็นซีฟัตของอัลลอฮ์เหมือนกับที่ท่านนบีขอเนี่ยนะฮะหรือว่าขอด้วยกับ ดำรัสของอัลลอฮ์นะครับอาอูซุบิกาลิมาติลลาฮิตามัตนะครับด้วยกับดำรัสของอัลลอฮ์เนี่ยขอความคุ้มครองด้วยกับดำรัสของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นดำรัสของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ใช่มัคลุก ถ้าหากว่าดำรัสของอัลลอฮ์เป็นมัคลุกเนี่ยจะไม่อนุญาตให้เราขอดุอาขอความคุ้มครองจากดำรัสของอัลลอฮ์เช่นกุรอานนะพูดง่ายๆ อัลกุรอานเนี่ยพี่น้องครับ อัลกุรอานเนี่ยในสมัยก่อนสมัยท่านอิหม่ามอะห์มัดเนี่ยก็จะมีการกล่าวบอกว่าจากบรรดามุอ์ตะซิละห์เนี่ยนะครับหรือว่าพวกนอกรีตทั้งหลายก็จะบอกว่าอัลกุรอาน พระดำรัสของอัลลอฮ์เนี่ยเป็นมัคลุก อันนี้ก็เป็นความคิดที่ว่ามาจากสายของพวกปรัชญาเนี่ยนะฮะพอมีการแปลหนังสือปรัชญาเข้ามาเนี่ยอิสลามก็เริ่มคนที่อีหม่านอ่อนเนี่ยนะฮะนบีก็บอกไว้แล้วว่าจะแตกเป็น73กลุ่มเนี่ยนะครับก็จะเอาพวกปรัชญาเข้ามาเอาความคิดเข้ามานะฮะแล้วก็ท้ายที่สุดก็ผสมปนเปกันจนในที่สุดก็เรื่องศาสนานี่ก็เพี้ยนไป พอเพี้ยนไปเขาก็เลยกล่าวว่าอัลกุรอานเป็นมัคลุกพอเป็นมัคลุกเนี่ยนะฮะก็มีหลักฐานที่บอกว่าอัลกุรอานไม่ใช่มัคลุกอัลกุรอานคือกะลามุลลอฮ์นะครับคำพูดของอัลลอฮ์ซึ่งคำพูดของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยเป็นซิฟัตของอัลลอฮ์ไม่ใช่มัคลุกไม่ใช่สิ่งถูกสร้างใดๆนะครับหลักฐานหนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยแหละฮะ หะดีษที่ท่านนบีให้กล่าวนะครับว่าขอความคุ้มครองด้วยกับ คำพูดของอัลลอฮ์หรือว่ากะลามุลลอฮ์เพราะฉะนั้นการขอด้วยกับกะลามุลลอฮ์เนี่ยจึงเป็นการบ่งนะฮะอย่างชัดเจนว่ากะลามุลลอฮ์น่ะไม่ใช่เป็นมัคลุกนะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกสร้างอย่างไรนะครับท่านอิบนุตัยมียะห์จึงได้กล่าวเอาไว้นะฮะอินนามายุสตะอาด บิลคอลิกนะครับตะอาลาวะอัสมาอิฮิวะซิฟาติฮิแท้จริงนะฮะการขอความคุ้มครองอ่ะเราขอด้วยกับผู้สร้างเท่านั้นเราขอต่อมัคลุกไม่ได้สิ่งถูกสร้างไม่ได้และก็สามารถที่จะขอต่อพระนามของอัลลอฮ์ได้นะครับขอความคุ้มครองด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์อย่างเช่นที่พี่น้องว่าขอความคุ้มครองด้วยกับผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณานะครับผู้ทรงอภัยโทษอันนี้ก็เราก็สามารถที่จะใช้ได้เพราะเป็นพระนามของอัลลอฮ์หรือเป็นซิฟัตของอัลลอฮ์นะครับด้วยเหตุนี้ท่านจึงบอกว่าสลัฟเช่นอิหม่ามอะห์มัดนะครับแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยจึงยืนยัน ว่ากะลามุลลอฮ์หรือว่าคำพูดของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้เป็นมัคลุกนะครับเป็นสิ่งถูกสร้างแต่อย่างใดนะครับก็มัคลุก เราไม่สามารถที่จะขอดูอานะครับหรือว่าขอความคุ้มครองได้คราวนี้พี่น้องก็ถามว่าเอ๊ะถ้าเราไปหาตำรวจล่ะ <coughs> นะฮะไปหาตำรวจแล้วก็บอกว่าเอ้ยฉันขอเธอช่วยมาดูแลช่วยมาคุ้มครองหน่อยนะฮะอันนี้ในภาษาอาหรับเนี่ย คำว่าขอความคุ้มครองหรือว่าคำว่าอูดูเนี่ยนะฮะ จะไม่อนุญาตให้ใช้กับสิ่งอื่นต้องใช้กับอัลเลาะห์อย่างเดียวแต่พอดีคำนี้นะฮะในภาษาไทยมันจะไปพ้อง คำนะฮะที่มีความหมายเหมือนกันก็คือขอคุ้มครองมาช่วยดูแลช่วยปกป้องหน่อยนะครับมันอาจจะไปพ้องกันในภาษาไทยก็จริงแต่ว่าความหมายเนี่ยจะต่างกันคำว่าขอความคุ้มครองตรงนี้คือขอความคุ้มครองโดยมีความเชื่อมั่นว่าคนนี้ให้เป็นให้ตายให้คุณให้โทษเป็นผู้ ให้สิ่งต่างๆกำเนิดขึ้นจริงๆอันนี้ชิริกเลยนะครับเช่นไปขอต่อต้นไม้นะครับหรือว่าไปขอต่อสิ่งต่างๆอันนี้เราขอไม่ได้นะครับเป็นชิริกแต่อุลามะบอกว่าถ้าเราไปขอนะฮะไม่ได้ใช้คำว่าอูซูเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าไปขอให้ช่วยไปช่วยดูแลช่วยอะไรปกป้องหน่อยนะไปขอมัคลุกที่อัลเลาะห์ให้ความสามารถเขานะฮะเช่นไปขอกับตำรวจนะครับบอกมาช่วยดูแลหน่อยโดยที่เรารู้ว่าการขอตรงนี้เป็นการขอระหว่างมนุษย์ในขอบเขตมนุษย์ที่เข้ามาช่วยดูแลได้แต่เขาไม่สามารถปกป้องได้ถ้าหากว่าอัลเลาะห์ไม่ประสงค์ให้เขาปกป้องเราก็ปกป้องไม่ได้อันนี้ไม่เป็นไรนะไม่ถือว่าเป็นชิริกแต่ถ้าเราไปขอในสิ่งที่เกินความสามารถเช่นตำรวจช่วยปกป้องฉันไม่ให้ตายหน่อยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เกินความสามารถของตำรวจให้ไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นชิริกเหมือนกันนะครับทำให้ตกศาสนาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของคำกล่าวนะครับอะอูซุบิลละห์เนี่ยอินชาอัลลอฮ์นะฮะเราก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องในครั้งต่อๆไปนะครับวันนี้รายการดำรัสอันจำรัดนะครับผมคอลิดวารีฝากไว้ทาง YATEEM TV เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
شكرا يا ربي، شكرا.
هديت قلبي، شكرا.